สวัสดีครับร้านกรนะครับ คาดอกแบบตั้งนะครับ มาใหม่นะครับ มีดำกับกลมนะครับ ข้างหลังเรียบๆนะครับ ไม่มีอะไรโล่งๆนะครับ ข้างหลัง พวกนี้ผลิตรอบเดียวนะ อ่าโลโก้สกรีนนะครับ สกรีนตัวนูน
เดี๋ยวแก้ว
นะครับ
ค่อย
มีตัวนี้มาให้ด้วยเอาแขวนเพื่อกุญแจกุญแจนะครับ ช่องแรกนะครับ ช่องแรกเปิดมาได้เลยนะครับ ใหญ่เลยเต็มถึงถึงถึงสุดเลยนะครับ โล่งๆนะครับ ไม่มีช่องเพิ่มนะครับ ช่องสองช่องใหญ่นะครับ
หนึ่ง ไอ้ลูกจะเอาสำลีไปวางก่อน
คือเปิดมาอย่างนี้เลยปึ๊บ นะครับ มีช่องทึบ แต่ไม่ซิปนะครับ แล้วก็ช่องตะข่ายนะครับ เอาไว้เก็บลงเก็บเหรียญ นะครับ เป็นซิปนะครับ ซิปอันเดียวนะ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ซิปนะครับ ปกติรุ่นอื่นจะเป็นซิปทั้งสองอันนะครับ อันนี้ซิปข้างเดียวนะครับ
นี่มันพายุหมุน นับเลย
ปกตินะครับ
ไม่นับตรงนี้
รุ่นนี้ผลิตครั้งเดียวนะครับ ไม่มีของปลอมนะครับ ลูกค้า ผมเรียนทุกคลิปเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าถามทุกคลิปเลยว่าแท้ไหม นะครับ ไม่มีของปลอมนะครับ ผลิตรอบเดียวนะครับ ขนาดนะครับ กว้างนะครับ
เอาไม้
กว้างหกนิ้ว
เอาไม้ตีกัน
สูง สูง สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับ สิบสี่จุดห้า นิ้ว ลึก ลึกคือใส่ของได้นะครับ สองนิ้วนะครับ
เอานี้หรอ
สองนิ้ว ผลิตครั้งเดียวนะครับ มีสีดำ มีสีกลมนะครับ
ว่าแพ้
ข้างหลังปรับได้สองข้างเหมือนกันนะครับ ข้างหลังโล่งๆนะครับ ราคา ราคา เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ผลิตครั้งเดียวนะครับ โอเคนะครับ ร้านกรนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ